โอ้ยกล้องสั่นโอเคสวัสดีครับทุกคน ก็คลิปนี้ต่อเนื่องจากคลิปที่สองนะครับของของของรถตัวนี้นะครับก็คือคลิปสองหรือ อี พี สองเนี่ยผมพูดไปแล้วเรื่องของชุดชักเลี้ยวนะครับแล้วก็ติดตั้งไปแล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้ตอนนั้นผมใช้เป็นเทปกาวแปะอยู่นะเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราใช้เป็น servo stand แล้วนะครับ ก็คือเพิ่มจุดยึดเข้ามานะครับ โอเค อย่างที่บอกว่าคันนี้ก็คือเราพยายามที่จะให้มันเหมือน standard เดิมโรงงานที่สุดนะครับแล้วให้มันดูแบบดัดแปลงน้อยสุดนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับจะเห็นว่าเราใช้ servo นะครับติดตั้งไปใน ตัวถังเดิมเลยนะครับ แล้วก็เรายึด โดยใช้ servo mount นะครับ สองตัวนะครับเป็นของรถหนึ่งต่อสิบหกตรงรุ่นพอดีเลยนะครับของไม่ต้องบอกงี้เป็นของ servo อะไร mount servo ของ mini servo ตัวนี้พอดีเออต้องบอกงี้ แล้วก็ อย่างที่บอกว่าจุดชักเลี้ยวตัวนี้เราก็ใช้ขนาดสองมิลนะครับยึดกับแขนชักเดิมสีขาวสีขาวคือของเดิมหมดเลยนะครับ จะมีก็สีขาวตัวนี้คือ arm servo เป็นพลาสติกนะครับของ servo ตัวนี้ที่เราซื้อมาเนี่ยเขาจะให้ arm servo มาด้วยแล้วก็เอา arm ที่เขาให้มามาติดตั้งเลยนะครับแล้วก็ซื้อตัวนี้เพิ่มตัวหนึ่งนะครับ หัวบอลสองจุดนะครับแล้วก็ มี stand นะครับของ servo แค่นี้นะครับ เราก็สามารถติดตั้งไปได้แล้วนะครับ ในตำแหน่งแบบเดิมๆเมื่อเราครอบฝาชุดนี้เข้าไป มันก็จะเหมือนกับรถที่ไม่ได้ดัดแปลงมานะครับมันก็จะเหมือนกับรถเดิมๆโรงงานเลยนะครับ นะ พอดีเป๊ะ นะครับ ขันน็อตตัวเดิมนะครับสี่ตัว ไม่ต้องระเบิดฝาตัวนี้เลยนะครับ พอดีแบบเป๊ะๆเลยนะครับ ถ้ารถรุ่นอื่นก็ดูเอานะครับ แต่ผมจะแนะนำให้แบบเออมันมันดัดแปลงน้อยสุด นะครับเพราะเวลาเราดัดแปลงน้อยเนี่ยมันจะทำให้เราแก้ไขงานได้ง่ายนะครับโครงสร้างเดิมก็ไม่เสียหาย ด้านล่างนะครับ ผมใช้เป็นน็อตเตเปอร์นะครับยึด รูนี้กับรูนี้นะครับก็เจาะรูครับแล้วก็ขันน็อตยึดเข้าไป นะครับสองจุด แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมผ่าเพื่อที่ผมจะดูว่าเอ้ยมันระยะมันระยะของ servo ได้ไหมพอผ่าเสร็จปุ๊บผมก็ใช้เป็นแผ่นพลาสติกนะครับมาตัดแปะปิดรูเอาไว้ไม่ให้ฝุ่นเข้านะครับ งานก็จะเรียบร้อยขึ้นนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมใต้ท้องรถมันก็จะดูเดิมๆดูแล้วมันแบบเรียบร้อยไม่ไม่เป็นงานผ่า นะครับ นะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้เราก็ยังรอเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ที่ผมมีอยู่ตอนนี้มันเสีย แต่ไซส์มันใช้ได้นะครับ เอ่อ เป็น Marchetti ตัว เก้าร้อย มิลลิแอมใส่ในเนี้ยได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะใส่ใหญ่กว่านั้นเราจะต้องผ่า ผ่าฝาตัวบนนะครับ ก็คือตรงนี้ เราต้องผ่าตรงนี้ระเบิดตัวนี้ออกเพื่อให้ใส่แบตก้อนใหญ่ได้ แต่ผมจะไม่ทำ คือเราจะใช้แบต standard นี่แหละนะครับ ของห้องนี้ให้มันใส่ห้องนี้ได้พอดี ร้อยสายไฟมาที่สวิตช์นะครับ ออกมาด้านนอก ออกออกมาด้าน ด้านนอกตัวตัวแบต เออ ใช่ แล้วก็มาในส่วนของติดตั้ง servo เออไม่ใช่ ติดตั้ง receive ตรงนี้ แล้วก็ speed ตรงนี้ แล้วก็เดินสายไฟอย่างที่บอกในคลิปที่แล้วครับ รถก็จะออกมาสมบูรณ์นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ คลิปนี้สั้นๆไม่มีอะไรมากครับ ก็คือมาอัปเดตให้ดูว่า โอเค เราใส่ servo stand แล้วนะครับ ตัว servo mount ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ยึดแล้วเป็นยังไงนะครับ ระบบก็กลับมา ระบบก็จะใช้งานได้ตามปกตินะครับ อืม แข็งแรง แล้วก็ถอด maintenance ได้ง่ายนะครับ ปรับปรุงอุปกรณ์ได้ง่ายนะครับ แล้วก็ไม่เสียโครงสร้างเดิมของตัวรถนะ สปริงเดิมก็ยังใช้งานได้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้เนี่ย ชุดไฟน่าจะมาภายในเดือนกันยาเนี่ยครับ เดี๋ยวของมาแล้วไงเดี๋ยวผมจะติดตั้งแล้วก็เดี๋ยวอัปเดต อัปเดตให้ดูอีกทีนึงว่าติดแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็รอติดตามชมแล้วกันนะครับสำหรับงานที่เป็น Toy to rc นะครับ ในสเกลหนึ่งต่อสิบหก นะ จริงๆหลักการมันประมาณนี้ครับ จะ จะเป็นไซส์ไหนก็ ก็ทำได้หมดนะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราหาอุปกรณ์มา match ได้หรือเปล่านะครับ แต่สเกลใหญ่จะทำได้ง่ายกว่าสเกลเล็กนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะเอารถของตัวเองนะครับ ที่แบบอยากจะให้มันวิ่งได้อีกครั้งหนึ่งเนี้ยนะครับ แต่ว่ามัน มันเสียจนซ่อมไม่ไหวหรืออะไรไงก็ส่งมาได้นะครับ ไงทักมาได้นะฮะ อืม มีอะไรก็คุยกันนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ยินดีที่จะซ่อมให้ราคามิตรภาพราคาเพื่อนกัน โอเค เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับผม และเดี๋ยวอัปเดตอะไรก็เดี๋ยวแจ้งให้ทราบทางนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ